ซื้อแบบไม่เคยเห็นรถเนี่ยดีใจนะอันหนึ่งก็ดีใจนะไออันหนึ่งก็ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่สินค้ามือสองนะพอแบบไม่เห็นรถความคาดหวังเกิดสุดท้ายคุยไม่จบเผื่อใจไว้ ทำเรื่องแล้วค่ะรออนุมัติกับเซลเค้กนอกผมดูแลดีมากซื้อแบบไม่เคยเห็นรถขอบคุณมากครับขอบคุณมากซื้อแบบไม่เคยเห็นรถเนี่ยดีใจนะอันหนึ่งก็ดีใจนะไออันหนึ่งก็ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่ทำไมล่ะเฮียใช่ไหมมันก็รถมือสองนะอ่ะผมมาดูคันหนึ่งแล้วกันสมมติซื้อรถคันนี้แบบไม่เคยเห็นรถปี12นะเรียบจัดเลยนะถ้าคนที่เขาเคยเห็นรถนะเขาก็จะดูใช่ป่ะดูเสร็จเอาคันนี้แหละฉันจะซื้อคันนี้ใช่ป่ะเขาก็จะเดินเดินเดินนะผมเป็นลูกค้านะเดิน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 โอ้ท้ายก็เดิมเว้ยโอ้เดิมไม่จิ๋วน็อตอยู่ดูด้านข้างดูซ้ายดูขวาโอ้ยได้ยางด้วยได้ยาง Bridgestone ด้วยโอ้โหแจ๋วเลยเฮ้ยขอบยางใกล้หมดแล้วนะเอ๊ะแต่ฉันดูแล้วรับได้279เห็นรถไง เปิดภายในมาโอ้ยเอี่ยมโอ้ยรับได้โอเคมือสอง อันนี้ไม่เคยเห็นรถไอ้คนเคยเห็นรถนะเปิดมาปุ๊บแอร์แบ็กโอ้ยรับได้เว้ย รับได้ เอ๊ะบอร์ดมันมีชุนๆหน่อยนะ เอ๊ะแต่279เอ๊ะรับได้อ่ะผ่อนเท่าไหร่น้องผ่อน 5,000 ฟรีดาวจัดโอนประกันภัยรับประกันเครื่องเกียร์โอ้แจ๋วแจ๋วเลยจอง7 บาทเดินเข้าไปทำสัญญาเห็นรถแล้วไม่ก็น้องพี่ขอจอง500นะเดี๋ยวไปเซ็นสัญญาพี่ที่บ้านหน่อยจ่ายตังค์500กลับบ้านหรือไม่ก็มาที่นี่เอาไฟแนนซ์ยังไม่อยู่พี่จ๋าถ้าไฟแนนซ์ไม่อยู่ไม่เซ็นแต่ต้องจอง500นะแล้วเดี๋ยวนัดกันมาเซ็นเห็นรถเดินดูอีกรอบหนึ่งเอ๊ะตึ๊ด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 เอ้ยเอาได้สะกิดกันผัวเมียเอาไม่แกเอาไปดู4 ประตูมาแถวที่อื่นขายกัน300,000นี่แสงรู้ราคาขายแค่270,000เองเอาก็เซ็นสัญญารับรถกลับบ้านนี่คือแบบเห็นรถพอแบบไม่เห็นรถความคาดหวังเกิดเซ็นสัญญาผ่านปุ๊บไอ้ส่วนดีก็มีนะพี่นะไม่ได้ว่าพี่นะของส่วนดีพี่อาจจะอยู่ส่วนดีประมาณสัก 90% ไอ้อีก 10% พอผ่านปุ๊บเอ๊ะฉันจะเป็นหนี้แล้วเดือนละ 5,000 6,000 ฉันจะผ่อนไหวไหมนะ โดนคอนโซลจากแม่ทำไมมึงไม่เอาไฟแดงวะเดี๋ยวมึงเอามือสองมาแม่งต้องซ่อมอีกนู่นนี่นั่นเมียทำไมไปเอากระบะ4 ประตูไม่เอารถเก๋งล่ะแม่งเริ่มเครียดละลังเลพอรถมาเซลบอกพี่รถมาแล้วนะคะเอาไงดีวะจัดไฟแนนซ์ก็ผ่านแล้วเอาไปดูหน่อยเว้ยพอมาดูเสร็จโอ้ยน้องทำไมปีมันลึกจังเนี่ยมันเก่าจังเลยเนี่ยเป็นรอยถลอกเนี่ยเปลี่ยนยางให้หน่อยได้ไหมยางโล้นแล้วนะพี่ไม่โอเคเลยนะพี่ไม่โอเคเลยนะเบาะอุ้ยเบาะเป็นรอยนี่พี่ขอเบาะหนังใหม่ได้ไหมทำให้พี่หน่อยนะไม่งั้นพี่ไม่เอารถเฮ้ยแม็กไลเนอร์เป็นรอยเนี่ยโอ้ยน้องจัดการให้พี่ด้วยนะเอายังไงเนี่ยอีก1 อาทิตย์พี่มาเอารถได้ไหมอันนี้คือแบบไม่เห็นรถสุดท้ายคุยไม่จบไม่ขายแม่งก็มีแบบว่าเปลี่ยนรถเปลี่ยนคันดีกว่าพี่เอาคันใหม่ๆปี18ไหมปี19ไหมก็มีแต่ส่วนใหญ่ 90% จะรับรถพี่อันนี้คือแซวเล่นแบบดูรถแบบไม่เห็นรถเนี่ย ใจคอไม่ดีก็แซวเล่นเพราะว่าอย่างเนี่ยพอมันมามันมีโอกาสได้ดูรถดูนั่นดูนี่อะไรเงี้ยรถอาจจะเป็นรอยอะไรที่คุยกันทำให้นะอันนี้ตรงนี้จัดการให้ตรงนี้จัดไม่จัดการนะมือสองนะพี่นะไม่ได้คุยแต่พอไม่คุยปุ๊บพอมันความคาดหวังมันเกิดสินค้ามือสองนะถ้าซื้อมือหนึ่งมันไม่มีปัญหาแล้วมันพอความคาดหวังมันเกิดแต่ถามผมก็อยากจะขายออนไลน์นะอยากจะขายแบบไม่เห็นรถนั่นแหละนะเพราะว่ามันสะดวกมันสบายแล้วมันก็รวดเร็วแต่ว่าอยากให้ลูกค้าเนี่ยทุกท่านเลยนะครับเผื่อใจไว้ว่าฉันซื้อรถมือสอง